สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำหิ้งพระติดผนังกันนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะเตรียมไม้ส่วนที่ทำเป็นเสาและตัวค้ำนะครับ โดยส่วนที่เป็นตัวค้ำนี่ผมจะตัดเฉียง 45 องศาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมไม้เพื่อจะทำเป็นพื้นของหิ้งพระนะครับ โดยผมจะใช้ไม้ที่ผมอัดทิ้งไว้แล้วนะครับ ส่วนความกว้างและความยาวนี้เอาตามขนาดของเราที่เราจะใช้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาตัดทำลายส่วนที่เป็นขาค้ำและเสาให้มันดูสวยงามนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็มาลบมุมด้วยทริมเมอร์เลยนะครับ พอลบมุมเสร็จเราก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนการประกอบนี้เราจะยึดด้วยตะปูลม แล้วใช้กาวร้อนหยอดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยยิงด้วยเกลียวปล่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาวัดส่วนที่จะทำเป็นชั้นที่2นะครับ ผมจะทำเป็น2ชั้นนะครับ ต่อมาเราก็มาเตรียมไม้ส่วนที่จะทำเป็นขอบด้านข้างนะครับ โดยผมจะเสริมทั้ง3ด้านนะครับ ด้านหลังเราจะไม่เสริมนะครับ เตรียมไม้เสร็จเราก็มาลบมุมด้วยทริมเมอร์นะครับ ให้มันมีลวดลายขึ้นนะครับ พอเตรียมไม้เสร็จเราก็มาติดด้านข้างเลยนะครับ โดยเราจะติดทั้ง3ด้านและเราจะยิงด้วยแม็กลมเลยนะครับ ส่วนตอนติดนี้ให้เราตัดเฉียง 45 องศานะครับ ตอนเข้ามุม เพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ ต่อมาเราก็มาใส่พื้นชั้นที่2กันนะครับ โดยเราจะทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วมาวางเลยนะครับ จากนั้นก็ยึดด้วยเกลียวปล่อยเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาใส่พื้นกันเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่บัวให้รอบด้านเลยนะครับ โดยเราจะใส่ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ เพิ่มความสวยงามของหิ้งพระนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่รั้วกันต่อเลยนะครับ โดยขั้นตอนการใส่นี้ผมจะตัดทำเป็นเสาฝั่งละ4เสาแล้วก็ด้านหน้าอีก2เสานะครับ โดยใช้กาวร้อนหยอดไว้แล้วก็ยิงด้วยตะปูลมนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ราวกันตกด้านบนกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาลบมุมด้วยทิมเมอร์เลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เสาเล็กๆ2อันเพื่อไว้สำหรับคล้องพวงมาลัยนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใส่ห่วงไว้สำหรับแขวนหิ้งพระนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ